ผมเจษนะครับ วันนี้อยู่ตลาดแม่สายนะครับ การค้าขายมาดู ปีนี้ วันนี้วันที่อะไรนะครับ 15 ธันวา 62 นะครับ ที่ตลาดแม่สาย ไม่รู้ว่า <coughs> ก็ <laughs> รถติดนะครับ มาดูตลาดฝั่งแม่สายฝั่งนี้บ้างนะว่าเขาค้าขายกันยังไงนะครับ เมื่อก่อนไปหาดใหญ่ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตลาดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหลบรถกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูในตลาดดีกว่านะครับ อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศแบบเก่าๆ สมัยก่อนนะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับ